ปลายแผ่นดินสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีบ้านเมืองเกิดความระส่ำระสายวุ่นวายเป็นจลาจลสมณะจีพราหมณ์ขุนนางข้าราชการและอาณาประชาราษฎร์จึงพร้อมกันทูลเชิญสมเด็จเจ้าพระยามาหากษัตริย์ปราบดาพิเศษขึ้นเป็นองค์ปฐมบรมกษัตริย์แห่งราชจักรีวงศ์สรงพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระบรมราชาธิราชรามาธิบดีสีสินละบร,รมมาหาจักรพรรดิราชาธิปดิน ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเจริญพระปรมาพิไทยพระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีสีสินทละมหาจักรีบรมนาถพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกหรือพระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งแม้จะทรงดำรงพระราชฐานะพระมหากษัตริย์เชกเช่นบุรพากษัตริย์ธิราชแต่การก่อนแต่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงเป็นพระประมุขพระองค์แรกที่ทรงดำรงพระราชฐานะอนเนกชน,นิกกรส,ส,สมุทรหมายถึงพระเจ้าแผ่นดินซึ่งอาณาประชาราชทุกหมู่เหล่ายอมรับหรือทรงเป็นกษัตริย์ของปวงชนและเป็นพระราชริยัวรที่พระมหากษัตริย์แห่งบรมราชกิีวงศ์ทุกพระองค์ทรงยึดถือสืบเนื่องตลอดมาทุกราชการด้วยทรงเป็นราชาของประชาราชทุกชนชัน้นพระมหากษัตริย์แห่งบรมราชกิีวงศ์ทุกพระองค์ จึงทรงประกอบพระราชกิจจานุกิจอันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองและประชาชนเสมอมาทรงตั้งพระราชาริทัยบำบัดทุกบำรุงสุขทนุบำรุงบ้านเมืองพระาศาสนาประชาราษฎรากรุงเทพพระมหานครในฐานะศูนย์กลางราชนาจักรจำเริญสืบเนื่องวัฒนาด้วยพระบรมเดชาบารมีและพระมหาการุณาธิคุณสะท้อนพระอัจฉริยภาพพระวิสัยทัศน์ที่จะสร้างพระนครให้เป็นศีรษะงา แก่พระราชนาจักรกรุงเทพพระมหานครจะมนียนการผ่านมาได้ถึง230ปีด้วยพระมหากตริย์์แห่งบรมราชกรีวงศ์ส่งเอาพระไทยใส่สร้างเสริมพระนครจากเมืองป้อมประการปกป้องการรุกรานจากอริราชศัตรูวิวัฒน์สูนนครแห่งศิลปะวัฒนธรรมการค้าเศรษฐกิจการศึกษาวิธีเปลี่ยนแปลงของกรุงเทพ สอดประสานกับประวัติศาสตร์แห่งพระบรมราชวงศ์จักรีอย่างไม่อาจแยกจากกันเกิดพัฒนาการของเมืองก้าวยุคนับจากปรถมรัชกาลสู่ปัจจุบัน